และนี่คือผนังจากเศษวัชพืช 100% นะครับทำได้จริงสามารถใช้งานได้จริง และยังเป็นการกำจัดเศษวัชพืชอย่างรู้ค่าพลังงานด้วยครับ สำหรับตัวอิฐจากเศษวัชพืชตัวนี้ฮะที่เราเริ่มในการทำเนี่ยคือมันเป็นการนำเอาเศษวัชพืชที่มีปัญหาจากหลายๆชุมชนหรือหลายๆพื้นที่นะครับทั้งในเรื่องของผักตบต้นกรกหรือว่าต้นธูปฤาษีพวกนี้ที่เป็นปัญหาอยู่ซึ่งรัฐบาลหรือหน่วยงานต่างๆครับทุ่มทุนที่จะกำจัดเพื่อที่จะไม่ให้ขยะพวกนี้ฝางทางน้ำเราเลียนแบบตัวอิฐก่อผนังครับทั้งเป็นตัวอิฐมอญหรืออิฐบล็อกเพื่อให้ง่ายสำหรับในการใช้งานนะฮะแล้วก็สะดวกสะอาดอิฐตัวนี้จะเหมาะสำหรับการก่อผนังภายในการก่อเนี่ยเราจะใช้กาวครับเราจะไม่ได้ใช้ซีเมนต์ในการทำงานพื้นที่จะค่อนข้างสะอาดครับไม่เลอะเทอะและอีกอย่างหนึ่งเป็นการนำเอาตัวเศษวัสดุที่ไม่มีมูลค่าครับมาเพิ่มมูลค่าแล้วก็สามารถลดต้นทุนได้ ข้อดีและจุดเด่นของตัวอิฐก่อผนังจากเศษวัชพืชหนึ่งเลยเป็นเรื่องของผิวหน้า ผิวหน้าเขาจะไม่เหมือนผิวตามท้องตลาดจะเป็นผิวหน้าที่มีเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะพืชที่เราเอามาใช้ครับ ทั้งนี้ลายครับผู้ผลิตสามารถกำหนดได้ว่าเราจะต้องการลายเล็กหรือลายใหญ่ครับขึ้นอยู่กับการบดย่อยก่อนเข้าเครื่องการที่นำของที่ไม่มีค่ามาทำอิฐตัวนี้ฮะมันเป็นการนำตัววัสดุมาใช้ได้ 100% ซึ่งวัสดุเหลือทิ้งพวกนี้มันมีจำนวนมากจริงๆตัววัชพืชเนี่ยที่เอามาทำตัวอิฐก่อผนังเนี่ยสามารถใช้วัชพืชหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นหญ้าเป็นไม้หรือว่าเป็นผักตบเป็นต้นธูปฤาษีนะครับหรือจะเป็นใบไม้เนี่ยสามารถเอามาทำได้หมดเลยนะครับวัสดุพวกนี้สามารถต้านทานความร้อนสามารถลดอุณหภูมิในอาคารได้ประมาณ 1-2 องศาเลยทีเดียวค่อนข้างมีความคงทนต่อแสงแดดนะครับอิฐตัวนี้ครับสวยใช้งานง่ายดูมีดีไซน์เหมาะกับบ้านสมัยใหม่ที่ต้องการต่อเติมหรือกั้นห้องนะครับ ถ้าโรงงานที่เขาเป็นแมสทำอยู่แล้วนะฮะตัวนี้ต้นทุนจะถูกมากเพราะว่าวัตถุดิบเราไม่ต้องซื้อเลยเราหาได้ตามชุมชนในขณะเดียวกันที่เขาผลิตอยู่เดิมๆเนี่ยเขาเป็นการซื้อขี้เลื่อยหรือซื้อพวกเศษไม้นะครับซึ่งราคาค่อนข้างสูงตกตันหนึ่งประมาณ 1,200 สามารถลดต้นทุนวัตถุดิบไปได้เยอะครับถ้าในเรื่องของความคุ้มค่าและความคงทนนะครับตัวนี้เราใช้เทคโนโลยีการอัดที่แรงดันสูงสามารถเทียบได้กับไม้จริงปกติทั่วไปเลยจะทนกว่าพวกไม้อัดทั่วไปตามท้องตลาด จะทนน้ำได้มากกว่าเราเป็นวัสดุก่อสร้างที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมปลอดภัยต่อผู้บริโภคเราใช้ตัวสารเชื่อมประสานนะครับที่ไม่แพร่ฟอร์มาลดีไฮด์สำหรับผู้บริโภคเราจะรู้ได้ไงว่าวัสดุนั้น แพร่หรือไม่แพร่ เราสังเกตครับ เราซื้อตู้ไม้อัดเข้ามาในบ้าน หรือเราทำผนังที่ทำจากไม้อัด ถ้าเรารู้สึกน้ำตาไหล แสบตา คันจมูก จาม อันนั้นคือการแพร่ของฟอร์มาลดีไฮด์โรงงานผลิตตัวไม้อัดทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้ตัวฟอร์มาลดีไฮด์เป็นตัวเชื่อมประสาน เนื่องจากมีราคาที่ถูกสำหรับในเรื่องของการทนไฟนะครับ ปกติแล้วไม้เนี่ยยังไงก็ติดไฟครับ ถ้าผู้บริโภคกังวลหรือว่าต้องการให้เขาทนไฟเนี่ย มันก็จะมีสารทาเคลือบนะครับ สารตัวนี้จะช่วยให้ตัววัสดุครับสามารถทนไฟได้ในระยะเวลาหนึ่งตามที่มาตรฐานกำหนดตัวอิฐก่อผนังได้ครับ
วัตถุดิบที่เราใช้ในงานที่เป็นอิฐไม้ชีวภาพ ผักตบ สด 25 กิโลเนี่ยเรามาตากแห้ง เราจะได้เป็นผักตบแห้งกิโลหนึ่ง ในกระบวนการที่ทำเนี่ยเราก็เอาผักตบมาผ่านตะแกรงบด และตะแกรงบดเนี่ยมันก็จะมีขนาดต่างๆ แล้วแต่เราต้องการให้สวยงามตามที่ผู้ใช้ต้องการได้ พอเวลามาผ่านตะแกรงบดแล้ว เราก็สามารถเอาไปขึ้นรูปโดยผสมกับตัวสารเชื่อมประสาน แล้วเราก็อัดขึ้นรูปด้วยความร้อน เวลาเราอัดขึ้นรูปด้วยความร้อนแล้วเนี่ยเราจะได้เป็นแผ่นต้นแบบขนาดฟุตคูณฟุต แล้วก็หนา 4 เซน ทีนี้เราก็ต้องตัดขอบออกให้ขอบมันเรียบ เราก็แปรรูปจากแผ่นใหญ่ให้เป็นแผ่นเล็กได้
ตัวผักตบเนี่ยจะเป็นฉนวนได้ดีทำให้อุณหภูมิจากด้านนอกครับส่งผ่านเข้ามาด้านในได้ช้า มันจะทำให้อากาศในห้องเย็น สามารถประหยัดพลังงานประหยัดค่าไฟในแต่ละเดือนได้ครับ